เออแล้วก็เปิด เปิด
อันนี้ตั้งแต่
ได้สองเดือน
ตั้งแต่เริ่มต้นเสียบแล้วก็เปิดได้สองเดือนนะคะแตกยอดแล้วไปได้สวยมากฝีมือครั้งแรกนะพ่อนะ
เสียบ อืม
สุดยอด
สุดยอดจริงๆเลย
ยอด
ภาคเหนือนะ
อันนี้ พะเยา
พะเยาเขตพะเยา แต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวมันพักฝังท่าพริกอ่ะ พริกอ่ะ พริกไปวิ่ง
ผักปัง
โคตรจะลำ
ผักปังก็ยอด ยอดสวยๆนะคะผักปัง ปลอดสารพิษ พริกก็มีนะคะ พริกก็มี อินทผลัม
อืมเอาไปใกล้ๆผลัมลายรู้ออกมาเอาพูดหารถ
อันนี้ทุเรียนนะคะ
ไปทางผลัม
ตอตอพื้นบ้าน ต้นพื้นบ้าน
ไง
แล้วพ่อก็เสียบสวยมากค่ะอันนี้
ไอ้นั่นนะ
อันนี้ก็สวย
สวยขนาด
เปิดได้ยี่สิบกว่าวันแล้วเออยี่สิบวันขอโทษค่ะสองเดือนสองเดือน
ผลัม
อินทผลัม ปลูกพ่อเม็ดเอง
มะละกอ
ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเสี่ยงดวงนะคะ โตไวมากๆ สุดยอดนะคะเกษตร เกษตรก้าวหน้า
อืม
ปาวัด ปาวัดการยางเกษตรทฤษฎีใหม่
ทฤษฎีใหม่ ผสมผสาน
ผสมผสาน
ไปไปทางนา ไปนะ ไปนาผสมผสานเลยนะ
ไรนาผสมผสาน เกษตรกร
ทดลองใหม่
มือใหม่มือใหม่หัดขับ <laughs> มือใหม่หัดปลูก
แม่มาขาย ตัวนี้ก็สวยดีนะ ตัวนี้สวยดี โอ้โหสวยจริงๆตัวนี้ สายแน่น โอ้โหสวย สวยจังเลย
ฝีมือนะพ่อ
ฝีมือใหม่ฝีมือใหม่
ฝีมือ
อ่ะฝีมือใหม่สวย ทดลองทดลอง ฝีมือทดลองทุเรียนเสียบยอดเสียบข้าง
เอาเนาะ
อืมปลูกเอง ปลูกพริกเอง ปลูกมาจะเอะ อันนี้พญามเป้านี่ เขาหรือป้าลันไงนี่
นี่มีสองต้นแล้วป่ะ
พญาพัก ป้าจะเป้าแพ้ เป้าจากเป็นนอก
ป้าเป้าสองปีน้องนะคะ
อืม ป้าสองปีน้องแน่ปลูกวันที่ยังไหวกัน วันนี้วันที่ยังเดือนยัง
วันนี้วันที่สามเจ็ด
ปลูกเดือน
กรกฎา
พศ พศฮะ
คมสองห้าหก สาม
อืมปลูกปลูกมะพร้าวอีก
ปลูกมะพร้าวสองฝาแฝดเนาะ
อืม
ฝาแฝดสองนาง
พศ